ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ก่อนที่กองทัพอันเกรียงไกรของญี่ปุ่น จะตัดสินใจเปิดสงครามโลกกับฝ่ายสัมพันธมิตรนั้น ญี่ปุ่นเริ่มส่งทหารไปรุกรานคาบสมุทรเกาหลี สามารถยึดเกาหลีได้ทั้งประเทศอย่างรวดเร็ว และนำเชลยศึกมาใช้ในการรุกรานจีนแผ่นดินใหญ่ สมัยนั้น ยังไม่มีคำว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลียังเป็นปึกแผ่นแน่นหนา แม้แต่จีนก็ยังหวั่นเกรงอยู่ในที ทว่าญี่ปุ่นใช้เวลาอันสั้นก็ควบคุมเกาหลีไว้ได้อย่างเด็ดขาด จากนั้นก็เปิดฉากรุกรานจีนฝั่งที่อยู่ติดกับเกาหลี สามารถยึดแผ่นดินส่วนหนึ่งได้สำเร็จ หลังจากส่งหน่วยรบเจาะจุดอ่อนของจีนได้ไม่นานนัก ต่อมาทางกองทัพพระจักรพรรดิก็จัดตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นที่จุงกิง แต่ญี่ปุ่นเอง ก็ถูกสกัดกั้นอิทธิพลโดยชาติตะวันตก ซึ่งรู้ว่าการค้าเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจ สำหรับประเทศที่เป็นหมู่เกาะอย่างญี่ปุ่น โดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นหัวเรือใหญ่ จัดสร้างโซนกีดกันทางการค้าของญี่ปุ่นอย่างหนัก ปิดประตูการค้าของญี่ปุ่นด้านยุโรปและสหรัฐอย่างสิ้นเชิง แน่ว่าญี่ปุ่นไม่ยอมให้ใครมาปิดล้อมตนขนาดนั้น จึงสะสมกำลังให้พรักพร้อมเสียก่อน อาทิเช่นรุกรานจีน เพื่อช่วงชิงแร่ธาตุต่างๆไปจัดสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินและรถถังเป็นต้น ระหว่างนั้น มหาสงครามขนาดใหญ่ได้อุบัติขึ้นบนแผ่นดินยุโรปแล้ว กองทัพของพญาอินทรีเหล็ก ภายใต้คำประกาศสิทธิ์ของฮิตเลอร์ บุกทะลวงเข้าสู่ฝรั่งเศส กองทัพลูกหลานนโปเลียนมหาราช ไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน เมื่อเผชิญหน้ากับแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของกองทัพเยอรมัน ก็แตกพ่ายไม่เป็นกระบวน ต้องถอยร่นทุกแนวรบ ปล่อยให้กองทัพอินทรีเหล็ก ติดตามบทขยี้อย่างไม่ปราณีปราศัย ฝ่ายญี่ปุ่นเจรจาลับกับเยอรมันว่า จะบุกจู่โจมอย่างสายฟ้าแลบทางเอเชีย เพื่อตีโอบฝ่ายสัมพันธมิตร ไปบรรจบกับกองทัพนาซีเยอรมันของฮิตเลอร์ที่ยุโรป ชั่วโมงนั้น กองกำลังญี่ปุ่นจับตาดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายอเมริกา และฝ่ายจักรภพอังกฤษอย่างเงียบเชียบมีนัยสำคัญ โดยส่งเรือลาดตระเวนไปซุ่มดักฟังการติดต่อสื่อสาร ของกองกำลังสหรัฐที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์กับอังกฤษ ทำให้รู้ว่าอังกฤษกำลังตัดสินใจเข้าช่วยฝรั่งเศส ซึ่งเพลี่ยงพล้ำกองทัพนาซีเยอรมัน ถูกรุกไล่จนถอยร่นอย่างหมดลายเสือร้าย เหมือนเร่งให้ญี่ปุ่นกระเฮี้ยนกระหืออยากกระโจนเข้าสงครามเต็มแก่ ระหว่างที่ความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นกับสหรัฐใกล้ถึงเวลาอับปางลงทุกขณะ กองทัพของอเมริกาถือว่า ญี่ปุ่นคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง ฉะนั้นที่ฐานทัพในอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์แห่งหมู่เกาะฮาวาย จึงติดตั้งระบบป้องกันภัยชั้นสูงสุด โดยทำการติดตั้งเรดาร์ อันเป็นนวัตกรรมใหม่เอี่ยมเพื่อใช้ตรวจน่านฟ้าทุกตารางนิ้ว ไม่มีสิ่งบินลึกลับใดๆจะหลบพ้นจอเรดาร์ไปได้เด็ดขาด จุดบกพร่องเดียวที่มีอยู่คือ เรดาร์ยังไม่สมบูรณ์แบบ เพิ่งติดตั้งใหม่ ยังยากต่อการทำความเข้าใจของทหาร หมายความว่ายังไม่มีผู้เชี่ยวชาญในการใช้เครื่องเรดาร์ใหม่ล่าสุดนี้ อันหนึ่งหลังจากก่อตั้งสถานีเรดาร์ ซึ่งมีเวรยามประจำหน้าที่อยู่หน้าจอเรดาร์ตลอด 24 ชั่วโมง เนื่องจากพลโทวอเตอร์ shorts ผู้บัญชาการทหารบกแห่งเกาะฮาวายเชื่อลึกๆว่า อาจถูกจู่โจมจากฝูงบินของข้าศึก ที่มาจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ทางทิศเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก ทหารที่เข้าเวรยามประจำสถานีเรดาร์จุดนี้ ได้รับคำสั่งให้จับตาดูจอเรดาร์ ระหว่างตี 4ถึง 7 โมงเช้าให้จงหนักเป็นเวลาติดต่อกัน 3 ชั่วโมงเต็ม น่าเสียดายที่ทหารทุกนายยังเข้าใจนวัตกรรมใหม่นี้ไม่ละเอียดลึกซึ้งไกลนัก นาทีที่ญี่ปุ่นเปิดฉากทำสงคราม โดยไม่ประกาศสงครามตามธรรมเนียมปฏิบัติของนานาชาติ ฝูงบินโจมตีระลอกแรก ทะยานขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินตอนตี 2:30 บินฝ่าความมืดเข้าหาอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์อย่างรวดเร็วปานเงาปีศาจ วิบตาเดียวกันนั้นภาพของฝูงบินระลอกแรก จำนวน 183 เครื่องก็ปรากฏอยู่บนจอเรดาร์อย่างชัดเจน เท่าที่เห็นมันคือเครื่องบินขนาดใหญ่จำนวน2ฝูงด้วยกัน กำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกขณะ นาทีนั้นมีทหารสหรัฐยศนายสิบเฝ้าดูอยู่ที่หน้าจอเรดาร์2นาย แต่ยังคงจับตาดูอย่างเรื่อยเปื่อย ด้วยขณะนั้นเวลาท้องถิ่นของฮาวายคือ 7 โมงเช้า ถึงนาทีที่จะต้องเปลี่ยนเวร กับยามผลัดใหม่แล้ว ทว่าเฝ้ารออยู่ถึง10 นาที ยามผลัดใหม่ก็ยังไม่ปรากฏตัวเสียที นายสิบทั้งสองนายจำต้องอยู่ทำหน้าที่ต่อไป ภาพในจอเรดาร์แจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากฝูงบินญี่ปุ่นเคลื่อนใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เห็นสร้างความประหลาดใจให้แก่2 ใน 10อย่างยิ่ง ต่างร้องเอะอะทำนองว่า นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่วะ เครื่องเรดาร์ขัดข้องหรือเปล่า สิบโทล็อกการ์ดพึมพำออกมา เมื่อได้ยินสิบโทเอรอตเอะอะ จากนั้น นายสิบทั้งสองก็ช่วยกันตรวจดูอุปกรณ์ ซึ่งเชื่อว่าทำให้เครื่องเรดาร์ขัดข้อง แต่ไม่พบความขัดข้องเสียหายในจุดใดทั้งสิ้น วงจรไฟฟ้าก็ทำงานของมันตามปกติ จึงเอ่ยขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน เฮ้นั่นมันเครื่องบินขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาจริงๆด้วย สิบโทล็อกการ์ดตัดสินใจยกหูโทรศัพท์ขึ้นแจ้งให้ศูนย์รวมข่าวกลางทราบในสิ่งที่เขาเห็นทันที ขณะนั้นเป็นเวลา 7 โมงเช้ากับอีก 15 นาที ผู้รับสายที่ศูนย์รวมข่าวกลางคือร้อยโทโตรา ซึ่งเดิมทีเป็นนักบินของกองทัพบกสหรัฐ เพิ่งถูกส่งมาฝึกวิธีใช้เรดาร์ที่ศูนย์รวมข่าวกลางนี้สดๆร้อนๆเมื่อได้ยินนายสิบโทแจ้งให้ทราบทางโทรศัพท์ว่า ตรวจพบสิ่งบินลึกลับเคลื่อนใกล้เข้ามาทางทิศเหนือของเกาะโอฮาอุ เขากลับย้อนถามไปอย่างไม่เชื่อถือว่าเครื่องบินจริงหรือ ถูกต้องครับผม มันเป็นภาพที่ใหญ่และชัดเจนมาก แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เครื่องบินเพียงไม่กี่เครื่อง มันมากันเป็นฝูงทีเดียว ทว่าร้อยโทโตรา นึกขึ้นได้ว่า ระหว่างที่เขาปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์นั้น ทางการได้ประกาศว่าจะมีเครื่องบินทิ้งระเบิด B-27 บินมาจากสหรัฐ เพื่อประจำการที่ฮาวาย 12 เครื่องด้วยกัน เลยนึกว่า สิ่งบินลึกลับที่2 ใน 10 เห็นในจอเรดาร์ คือเครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 แน่นอน เครื่องบินที่ว่านี้มีขนาดมหึมา ตรงกับรายงานของ2 ใน 10 พอดี นายสิบที่โทรส่งข่าวไม่เคยเห็นเครื่องบินรุ่นนี้ อาจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องบินของฝ่ายศัตรู จึงอธิบายให้เข้าใจ ไม่ต้องวิตกหรอกหมู มันเป็นเครื่องบินของฝ่ายเรา บินมาประจำการที่ฮาวาย ความเข้าใจส่งเดชของร้อยโทโตรา เปิดโอกาสให้ฝูงบินกระหายเลือดของญี่ปุ่นเคลื่อนใกล้เข้ามา โดยปราศจาก ความสงสัยของเจ้าหน้าที่จอเรดาร์ และไม่มีการต่อต้านจากอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ที่มีกองทัพเรืออันเกรียงไกรของสหรัฐประจำการอยู่ หลังจากนั้นฝูงบินมฤตยูของญี่ปุ่นระลอกแรก ก็จิกหัวลงทิ้งระเบิดอำนาจทำลายล้างสูง ถล่มใส่เครื่องบิน ซึ่งจอดสงบนิ่งอยู่ที่ลานบิน ฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน รวมถึงถังน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นล้านล้านแกลลอน ทำให้เกิดการลุกไหม้ครั้งมโหฬาร เกิดกลุ่มควันดำทะมึนพวยพุ่งถึงหมู่เมฆบนท้องฟ้ายามเช้า ใช่แต่เท่านั้นญี่ปุ่น ยังเตรียมมาถล่มสหรัฐให้สิ้นซาก โดยส่งฝูงบินตอร์ปิโด อันมีนาวาตรีตามูราเป็นผู้นำฝูงบินลงบินเรื่อยๆผิวน้ำทะเล ฝ่ากลุ่มควันจากการระเบิดของถังน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อโจมตีเป้าหมายหลักคือเรือบรรทุกเครื่องบินอันใหญ่ยักษ์ของอเมริกา ที่ทอดสมอสงบนิ่ง เหมือนยักษ์หลับอยู่ตรงหน้าเป็นสิบๆลำ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรือใหญ่น้อย ที่จอดอยู่เต็มอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ นาทีนรกแตกนาทีนั้น บรรดาทหารเรือสหรัฐทุกนายกำลังชักแถวอยู่บริเวณท้ายเรือทุกลำ เพื่อชักธงราชนาวีขึ้นสู่ยอดเสา อันเป็นกิจวัตรซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ โดยเฉพาะวันอาทิตย์อย่างวันนี้ ธงราชนาวีจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ตามจารีตประเพณีของชาวเรือ ที่สำคัญเรือขนาดยักษ์อย่างเรือบรรทุกเครื่องบิน ยังมีวงโยธวาทิต เข้าร่วมบรรเลงเพลงชาติเพื่อความฮึกเหิมอีกด้วย ไม่มีทหารเรือนายใด นึกฝันเลยว่าหน้าที่แห่งเกียรติยศอันน่าภาคภูมิใจจะมีฝ่ายศัตรูประกาศสงคราม ทั้งที่ยังมีสัมพันธไมตรีต่อกัน บนท้องฟ้าเหนือหมู่เกาะฮาวาย บัดนี้มีฝูงบินตอร์ปิโดของกองทัพญี่ปุ่น กำลังจิกหัวเพื่อยิงตอร์ปิโดขนาดยักษ์หนักถึงลูกละ838กิโลกรัม ฉิดเฉียด1ตัน แถมมีแผ่นไม้อัดเล็กๆ2แผ่นติดกันป้องกันตอร์ปิโดจมโคลนในอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ จ่าฝูงจอมโหดนาวาตรีมูราตะ ยิงตอร์ปิโดถล่มใส่เรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ต หลังจากนั้นเครื่องบินของเขาก็ถูกปืนต่อสู้อากาศยานยิงเข้าใส่จนเกิดเพลิงลุกไหม้ เขาก็จนเข้าทำหน้าที่ขับเครื่องบินเองบังคับเครื่องที่ไฟลุกฮือโหมพุ่งเข้าชนเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ต จนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง จบชีวิตตัวเองอย่างชายชาติเสือ ต่อมาได้รับการเลื่อนยศเป็นนาวาเอก เมื่อปลายปี 1942 ภายหลังการยุทธที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์เพียง1ปี อันหนึ่งแผนการจู่โจมของญี่ปุ่น แบ่งฝูงบินตอร์ปิโดออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งบินเข้าจู่โจมสนามบิน ฮิตคัม จิกหัวต่ำดิ่งลงสู่เป้าหมายคือ เรือประจันบานซึ่งทอดสมออยู่เป็นเป้านิ่ง อีกกลุ่มหนึ่งตีวงไปทางตะวันตก ขณะที่เรือประจันบานอาริโซนากับเรือทุกลำ อยู่ในช่วงอัญเชิญธงราชนาวีขึ้นสู่ยอดเสาตอน2 โมงเช้าพอดี ส่วนเรือประจันบานเนวาดานั้น มีทั้งแถวทหารกองเกียรติยศและวงโยธวาทิตบรรเลงเพลงชาติสหรัฐด้วย ฝูงบินญี่ปุ่นดูประหนึ่งปีศาจร้ายกระหายเหยื่อ พุ่งทะยานเหนือผืนน้ำทะเลเพียง10 เมตร เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายในระยะ800 เมตรตอร์ปิโดแบบ.97 ซึ่งแนบอยู่ใต้ท้องเครื่อง ก็ถูกปล่อยลงสู่พื้นน้ำ พุ่งเข้าหาเป้าหมายในระยะเผาขน เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นลั่นโลกอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความรู้สึกเหมือนฝันร้ายของทหารสหรัฐ หากแรกพวกเขานึกว่าเป็นเครื่องบินฝ่ายเดียวกัน ที่ซ้อมรบโดยไม่แจ้งให้รู้ล่วงหน้า แต่ทันทีที่เห็นตราอาทิตย์อุทัยอยู่ใต้ท้องเครื่อง บ้างก็พุ่งเหลาหนีตายลงสู่ท้องทะเล บ้างก็ตาลีตาลาน วิ่งเข้าประจำสถานีรบร้องตะโกนแข่งกับเสียงระเบิด นี่ไม่ใช่การซ้อมรบไอ้ยุ่นโจมตีเรา ฝูงบินปีศาจแยกย้ายกันโจมตีกองเรือสหรัฐอย่างโหดเหี้ยม เรือส่วนใหญ่เกิดรอยรั่วเป็นโพรงมหึมา น้ำมันปริมาณมหาศาลไหลทะลักเนืองนองไปทั่วอ่าว ตามด้วยเปลวเพลิงที่วิ่งไปลามเลียน้ำมันอย่างรวดเร็วดุจไฟนรก และทุกครั้งที่เรือถูกตอร์ปิโดพุ่งชน ฝอยน้ำที่พุ่งกระฉูดขึ้นสู่อากาศสูงกว่าเสากระโดงเรือทุกลำ ก่อนจะตกลงมาปานสายฝน อาบร่างทหารสหรัฐเปียกปอนไปหมด นอกจากนั้นฝูงบินติดระเบิดเจาะเกาะยังถล่มใส่เรือประจันบาน ที่รอดพ้นจากตอร์ปิโดลูกระเบิดหนักเกือบ1 ตัน เจาะทะลุดาดฟ้าทำจากเหล็กกล้าอันหนาหนัก ทะลวงใส่คลังดินระเบิด จนเกิดเสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาทปานฟ้าถล่ม เรือหลายลำเริ่มตะแคง ทั้งที่บนพื้นเรือติดไฟลุกโชติช่วง กลุ่มควันไฟพวยพุ่งสูงถึงก้อนเมฆอย่างน่าสะพรึงกลัว เรือบางลำที่ตั้งตัวติด เริ่มใช้ปืนต่อสู้อากาศยาน ระดมยิงฝูงบินฝ่ายศัตรูเป็นห่าฝน เครื่องบินญี่ปุ่นหลายลำ มีควันสีดำพวยพุ่งเป็นทางยาวเหยียด ก่อนจะพุ่งเหลาลงสู่ก้นอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่บางเครื่องที่ไฟลุกไหม้แดงฉาน ปักหัวดิ่งเข้าใส่เรือรบสหรัฐ จนเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง เครื่องบินกระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พร้อมกับชีวิตของนักบินอย่างน่าสยดสยอง แต่ก็สร้างความเสียหายให้แก่เรือเป้าหมายอย่างหนัก มันเป็นความใจกล้าบ้าบินเฉกเช่นนักรบซามูไร สร้างความตื่นตะลึงให้แก่ทหารอเมริกันทุกนาย การโจมตีระลอกนี้มีผู้นำฝูงชื่อนาวาตรีอีดะรวมอยู่ด้วย ระหว่างนำเครื่องโจมตีเครื่องบิน ที่จอดอยู่บนสนามบินอย่างเมามัน เขาถูกปืนต่อสู้อากาศยานยิงถังน้ำมันทะลุ เกิดเปลวเพลิงลุกท่วมไม่อาจกลับที่ตั้งพร้อมลูกฝูงได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจพุ่งเข้าชนโรงเก็บเครื่องบินพังพินาศไปพร้อมกับชีวิตของเขา วิบตานรกแตกนั้น ทหารสหรัฐผู้หนึ่งได้เห็นวีรกรรมอันห้าวหาญนั้นกับตาตัวเอง เขาพยายามค้นหาชื่อที่อยู่ของผู้นำฝูง จากเศษซากเครื่องบินจนรู้ว่า เป็นนาวาตรีอิดะ หลังสงครามโลกปิดฉากลง เขาจัดส่งชิ้นส่วนเครื่องหมาย ไปให้ครอบครัวของนาวาตรีอิดะด้วยความประทับใจถึงแม้จะเป็นศัตรูของสหรัฐก็ตาม กล่าวโดยสรุปผลงานการโจมตีของฝูงบินญี่ปุ่น สร้างความพินาศให้แก่ กองเรืออันทรงอานุภาพของสหรัฐโดยสิ้นเชิง ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างราบคาบ เนื่องจากไม่เชื่อในศักยภาพของเครื่องเรดาร์รุ่นใหม่ล่าสุด แต่สหรัฐก็ไม่ถือเอาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้หน้า ยอมรับความพ่ายแพ้ยกแรกแต่โดยดี